นอกจากในการจัดงานหยุดเวลาเหนื่อยได้เวลาพักแต่ยังรักเหมือนเดิม ผมยังไม่ได้มีโอกาสพูดคุยกับพวกเราเลย ก็ถือโอกาสในวันนี้ได้พูดคุยกันก่อนที่จะได้ครบวาระในการทำงาน ในการทำงานของราชการนั้นเราต้องถือว่าเป็นงานหลวงไม่ใช่งานราษฎร์ คนรับผิดชอบสูงสุดก็คือผู้บริหาร คนที่ปฏิบัติหน้าที่ก็ต้องรับผิดชอบของตนเองให้เต็มที่ ไม่รู้จักงานอยู่เพียงคนเดียวหรืองานเดียว ควรที่จะเรียนรู้หลายๆงาน รู้จักทำงานกันเป็นทีมตามที่ได้รับการฝึกอบรมมาแล้ว วิทยาลัยชุมชนยะลาของเรานั้นได้ก้าวย่างมาถึงขั้นตอนที่ถือว่าได้ผ่านวิกฤตการณ์หลายเรื่องหลายอย่างมา รอการขับเคลื่อนไปข้างหน้าในอนาคตที่จะต้องดีกว่าวันนี้ ก็ขอขอบคุณพวกเราทุกคน เท่าที่ผมอยู่มา6 ปีนั้น ทุกคนก็ให้การสนับสนุนให้ความร่วมมือเต็มที่ในการทำงาน มีความรักความอบอุ่น ความผูกพัน ซึ่งหาไม่ได้ในสถาบันอื่นๆมชจ.ยะลาก็ขอให้รักษาความดีความผูกพันอันนี้ไว้ให้เหนียวแน่นมั่นคง มีคนหลายคนถามผมว่า เมื่อครบวาระแล้วรองจะไปทำอะไรต่อ คงเหงาคงอยู่บ้าน ก็อยากจะบอกพวกเราว่า งานมันมีหลายเรื่องหลายอย่างหลายหน้าที่ บทบาทของการเป็นรองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลาหมดวาระลง แต่ก็ยังคงมีภารกิจอื่นที่ต้องรับผิดชอบจนกว่าจะหมดวาระการทำงานหรือจนถึงที่สุดของการทำงานนะครับ งานที่ผมยังคงมีอยู่ก็คืองานแรกก็คือคณะกรรมการสภาผู้ทรงคุณวุฒิของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา แล้วก็ทางสภาได้แต่งตั้งให้ผมเป็นประธานคณะกรรมการคุณธรรมและจริยธรรมของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาอีกตำแหน่งหนึ่ง คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาก็ให้เป็นรองประธานคณะกรรมการส่งเสริมกิจการของคณะมนุษย์ งานอีกงานหนึ่งที่มีมาบ่อยก็คือการเป็นกรรมการประเมินผลงานวิชาการ ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาแห่งชาติในระดับ ชำนาญการและชำนาญการพิเศษ งานที่ปรึกษา กรรมการพัฒนาสังคมท้องถิ่น ซึ่งมีสมาชิก คือ มหาลัยที่เปิดสอน สาขาการพัฒนาสังคมการพัฒนาชุมชน ราว50 มหาวิทยาลัย เป็นที่ปรึกษาชมรมคนแหลงเจ๊เหในจังหวัดสงขลา ซึ่งก็มีสมาชิกอยู่ร่วม200 คน และงานที่ต้องทำทุกวันงานประจำมากกว่าเพื่อนก็คือ เป็นประธานคณะกรรมการนิติบุคคลหมู่บ้านกรีนปาร์คสงขลาที่ ผมพักอยู่ อันนี้ก็เหมือนผู้ใหญ่บ้านนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรม ทางสังคมกับกลุ่มต่างๆอีกหลายกลุ่ม ทั้งกลุ่มอาจารย์เก่าของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ทั้งกับกลุ่มศิษย์เก่า ของสถาบันที่ผมได้จบมาก็คือโรงเรียนนราธิวาส มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา มหาวิทยาลัยศรีนครินทร์สงขลา และก็กลุ่มอาจารย์ลูกศิษย์ ที่เคยอยู่ด้วยกันมา ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาหลายรุ่น สมดังชื่องานที่พวกเราจัดให้ คือหยุดเวลาเหนื่อยได้เวลาพักแต่ยังรักเหมือนเดิม เมื่อกี้ก็พูดไปแล้วว่าเรามีความผูกพันกันอย่างน้อยก็6 ปี ดังนั้น ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ประจำที่นี่ แต่เราก็ยังคงมีความรักเหมือนเดิม ทักทายกันบ้างไปเยี่ยมเยียนกันบ้าง หรือถ้ามีอะไรก็ส่งข่าวคราวกันบ้าง สุดท้ายนี้ ก็ขอให้พวกเราทุกคนประสบความสำเร็จมีความสุขกับการทำงาน ทั้งหน้าที่ราชการส่วนตัวครอบครัวตลอดไปครับ